มึงไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวกลับมาหา ในในหนึ่งหนึ่งกับ Mindy ไปก่อนนะ
มา
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง random ก็ได้เพราะเดี๋ยวจะได้ random
อู้
bro แต่อันนี้เหมาะกับ shotgun อย่าทำให้เราเสีย streak ของเรานะที่จัดการโอคน
ไม่ I'm a snowman.
I wanna be a snowman หนึ่งหามนุษย์สองกักขังมันใน snowman เย่เดี๋ยวก็รู้ว่าทำยังไง ได้ ตอนแรกเราคิดว่าเสียงของ Assault Rifle Gingerbread มันไม่เหมือน Default
เพราะ ฉันรู้แล้ว
Assault Rifle แต่ตอนนี้เรารู้สึกมันเริ่มเหมือนแล้วเสียงอะ ตอนแรกเสียงมันต่างกัน เสียงยิง
อุ้ยไม่โดนอ่ะ
สูสีกันหน่อยเธอใช้ shotgun ในที่สุดจะได้ฝึก aim เธอบ้าง เรามี the เอ่อ Christmas Spirit มันนี่เรามี the Holy Rat
โอ้ย
เออไม่มีใครเคยชนะเราไปสองรอบ ยกเว้นศัตรู ยกเว้นพวกเอ่อ Mobile Abuser Sniper
เอา
แมชป่ะ
backroom มันแค่ไม่ใช่ของเรา
เธอมี advantage ทั้งหมดแล้ว ไม่อะไร กังกบาทกดรับแล้วดิ รับตรงกดกังกบาทมียี่กังกบาทรับตรงเนี้ย กดรับ random ต้อง random เออก็ได้แบบนี้ถ้าอยากได้ ได้มาดิมาดิ โอ้โหสับเปลี่ยนอะ How nice of you. เออเสียงของระเบิดโคตร satisfying อะที่จริงก็เบล เขาให้เธอเอ่อระเบิดเลยเออเนี่ยเขา satisfying เลย ถ้าเกิดเธอมีเอ่อ shotgun มันจะดีกับสถานการณ์อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ โอ้โหรีบเปลี่ยนรีบเปลี่ยนเลยโอ้โห
อะไร
เออเรือพัวนั่งอยู่ข้างๆกัน
พูดกับใครอยู่
ก็เธอไง เราจะได้ฝึกไปด้วย ง่ายเกินหลบให้ได้เยอะกว่านี้หน่อยดิ <laughs> ตัวเธอโคตรบิดเลย snowman ตกลงไปเย้
นะคง
แล้ว คิว Effect ก็จะตกลงไปในโวยของ construction
ตายแล้วอะ
เอ้ยสิ